มาดูความคุ้มค่าในราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท กับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ คันนี้ลูกค้าได้เป็นโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime แอล อี ดี กล้องรอบคัน เซ็นเซอร์รอบคันเลยค่ะ ลูกค้าได้เป็นสีขาวมุก ล้อแม็กอลอยขอบ สิบแปด เดี๋ยวเจ้านายเปลี่ยนยางใหม่ให้ สี่ วงเลยค่ะ คันนี้ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง blind spot มีให้หลังคา black top ลูกค้าดูด้านในกันนิดนึงค่ะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนัง ลูกค้าดูค่ะ ความคุ้มค่าอ่าได้ เบาะปรับไฟฟ้า สอง ตำแหน่งเลยนะคะพวงมาลัย multifunction กล้องหน้า กระจกปรับแสงออโต้ เกียร์อัตโนมัติ แปด speed โอ้โห คันนี้บอกเลยค่ะว่าคุ้มค่าแน่นอน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ แถมค่ะแถม คันนี้ได้เป็นจอกลาง ภายในสวยเดิมทั้งคันเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวดูด้านหลังกันนิดนึง คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นประตูท้ายไฟฟ้าสปอยเลอร์สีดำตัดกับสีขาว เลิศสุดๆไปเลยค่ะ คันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ หรือว่าทิ้งข้อความเอาไว้ แต่เดี๋ยวก่อนคันนี้ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะหนูแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้จะส่งรถฟรีให้ถึงบ้านสำหรับลูกค้าสนใจโทรติดต่อด้านล่างเดี๋ยวนี้ตอนนี้